Hey, I do yeah. I put on for my city, you know I always.
สัญญาณไม่ขึ้นเลยเอามาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสักครู่นะคะสัญญาณไม่มีเลยนะคะ สัญญาณไม่มีเลย เดี๋ยวสักครู่นะคะเข้ามากันแล้วทำไมที่โทรศัพท์มือถือเราไม่เจอมีไหมขึ้นดูให้หน่อยขึ้นไหม สักครู่นะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันก่อนนะคะสวัสดีนะคะสักครู่ค่ะขออนุญาตกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะใครเข้ามาแล้วนะคะขออนุญาตสวัสดีสักครั้งนะคะสวัสดีนะคะกับช่วงบ่ายกับทนายกุ้งนะจ๊ะอ้าวทำไมของเรามันไม่ขึ้นล่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ทีมเมียหลวงมาแล้วโอ้ย <laughs> แป๊บนึงนะจ๊ะหาตัวเองเนาะหาไม่เจอใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เนื่องจากว่าตอนนี้สัญญาณทำไมเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรทักทายกันละกันใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ทีมเมียหลวงมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ รักเมียหลวงห่วงเมียน้อยโอ้โหเมื่อวานนี้นะว่าจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะว่าจะพูดเรื่องอื่นก่อนนะปรากฏว่าแหมเนาะเครื่องนี้หาไม่เจอ นะคะดูหน้าจอกันไปก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายด้วยจ้า นะคะภาพชัดเสียงชัดรายงานตัวสวัสดีครับสวัสดีค่ะตอนนี้ ขายทิ้งอะไรเนี่ยเฮ้อ vivo โอ้ย มาละหาเจอแล้วจ้า แชร์ให้หรือยัง แชร์ให้หรือยังแชร์ให้หรือยังฝาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะจ๊ะ ขอแชร์แป๊บนึงค่ะเอาปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนมาแล้วเห็นจริงๆเห็นชัดแล้วไม่ต้องขายทิ้งแล้วนะเพราะว่าเนื่องจากมันสัญญาณมันมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไม่ต้องขายทิ้งแล้ว vivo รอดไป vivo รอดไปรอดไปนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยมาละเห็นละคอมเมนต์ที่นี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะสารคามชัดเจนจ้ามาแล้วจ้ะใครมาแล้วรายงานตัวด้วยนะจ๊ะ อยู่ที่ไหน ทำอะไรกันบ้างตอนนี้สภาเป็นยังไงบ้างบอกตรงๆไม่ได้ดูเลยนะดูอย่างเดียวดูเรื่องเมียหลวงดูเรื่องเมื่อวานนี้ คลิปเต็มไปหมดเลยใครได้ดูบ้าง นะคะเดี๋ยววันนี้พูดเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่าเรื่อง รักเมียหลวงห่วงเมียน้อยเนี่ยนะ มีข่าวล่าสุดนะที่เมื่อวานคลิปเต็มเน็ตเลยไม่ว่าจะเป็น ตาม YouTube ตาม TikTok หรือว่าตาม Facebook ต่างๆตามข่าว เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญของสามีของผัวตัวเองที่ไปแต่งงานกับหญิงอื่นนะคะโดยเฉพาะผัวตัวเองเนี่ยเป็นอะไรล่ะเป็นถึงขั้นนายตำรวจเป็นตำรวจด้วยนะคะมีเป็นข้าราชการด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันผิดอะไรหรือเปล่าแล้วเมียหลวงทำอะไรกับผัวตัวเองได้บ้างและเมียหลวงเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเนี่ยฟ้องเมียน้อยได้หรือเปล่าแล้วเรามาดูกันนะจ๊ะ นะมาดูข่าวกันก่อนละกัน ถ้าใครได้ดูข่าวแล้วคงทราบแหละเนาะนอกจากเมียหลวงแล้วเมื่อวานนี้นะมีใครอีกคนหนึ่งที่เป็นนางเอกตัวสำคัญเลยคือแม่ผัวตอนนี้ก็มีฉายาละว่าเป็นแม่ผัวแห่งชาติ มีแม่ผัวแห่งชาติเนื่องจากว่าคนที่พาไปบุกกลางงานแต่งงานของลูกชายเนี่ยนะของสามีของเมียหลวงเนี่ยยังไงก็คือแม่ผัวตัวเองนั่นแหละนะพาไปลุยเลยแม่ผัวบอกว่าเตือนหลายครั้งแล้วบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้แบบนี้นะแต่ก็พอละแคะระคายมาแต่ไม่คิดว่าลูกชายจะกล้าทำลูกชายจะกล้าไปจัดงานแต่งงานกับหญิงอื่นทั้งนอนกับเมียหลวงทุกวันหลังเมียหลวงบอกว่านอนอยู่กับหนูเองพอหลังเที่ยงคืนปุ๊บอ้างว่าต้องไปเข้าเวร บอกว่ากำลังจะแต่งงานแล้ว แล้วก็มีเพื่อนมาบอกอีกว่าเนี่ยชัวร์เลยแต่งงานเลยสรุปสุดท้าย เมียที่มีทะเบียนสมรสเมียหลวงพร้อมกับแม่ผัวนะฮะก็ไปยังไงไปเลยจ้าไปบุกงานแต่งเลยนะคะอะไรบ้างโอ้โหเห็นคลิปไหมคลิปเยอะแยะมากมายขณะที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย นั่งรับศีลรับพรพระกำลังสวดนะกำลังสวดให้สวดมนต์สวดอะไรอ่ะสวดแบบให้ศีลให้พรอยู่ในงานแต่งงานเนี่ยมีเจ้าสาวเจ้าบ่าวนั่งอยู่พนมมือหน้าต่อหน้าพระมีแม่เจ้าบ่าวเนี่ยนะแบบ เจ๋งมากอ่ะ <laughs> แม่เจ้าบ่าวแบบสุดยอดเจ๋งไปเลยนะได้ใจเมียหลวงทั้งหลายได้ใจลูกสะใภ้ทั้งหลายไปเลยเนาะยืนนะยืนด่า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 อะไรไม่รู้เพราะว่าไม่มีเสียงเข้ามามีแต่หน้าตาก็แบบปิดหน้ากากอนามัยใช่ไหมฮะแล้วก็ยืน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 อยู่ด่าสักพักหนึ่งนะอันนี้แบบโดยที่แบบว่าไม่ได้เห็นเงาพระเหมือนกันนะ คือตอนนั้นพระคงช็อกกันเนาะพระก็สวดไปพระก็ทำหน้าที่ของพระได้ดีมากอ่ะ พระก็ทำหน้าที่พระได้ดีมากคือแบบว่าสวดไปงงไปนะสวดไปก็ตกใจไปแต่ก็ต้องทำหน้าที่ให้ถึงที่สุดต้องทำหน้าที่ให้ สวดจนจบอะนะสรุปสุดท้ายเนี่ยพอแม่ผู้ชายด่าด่าเสร็จปุ๊บก็เอามือตบหัวลูกชายไปครั้งหนึ่งนะแล้วก็เดินออกไปเลยนะลูกชายก็งงๆหันไปมองแม่ตัวเองพร้อมกับผู้หญิงก็หันมามองแม่ตัวเองแป๊บหนึ่งแวบหนึ่งแล้วก็กลับมาพนมมือฟังพระสวดต่ออันนี้ก็ถือว่า ผู้ชายก็มีสติเหมือนกันนะคือแบบเข้าใจว่า คือคงอายอ่ะคงอายแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงแต่ด้วยความที่มันมาไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะถึงไหนถึงกันนะถึงขนาดนี้แล้วจะทำยังไงจะเลิกงานแต่งกลางคันก็อายชาวบ้านเขานะจะเลิกงานแต่งล่มงานแต่งกลางคันก็ ยังไงล่ะรู้สึกว่าแบบมันแบบเสียหน้าก็เลยแบบทำพิธีต่อจนจบอ่ะนะนอกจากพิธีตอนที่พระสวด พระสวดมนต์แล้วก็ให้ศีลให้พรนะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยยังมีคลิปหนึ่งก็คือคลิปไปช่วงที่ผูกข้อไม้คู่ ผูกข้อไม้ข้อมือใช่ไหม ที่นั่งโต๊ะเขาเรียกว่าช่วงหลังน้ำสังอะนะนั่นแหละช่วงนั้นก็คือภรรยาหลวงเขาก็โชว์ทะเบียนสมรสเลยนี่ทะเบียนสมรสคาอยู่แต่งเขาไม่ได้ยังไงเมียหลวงเขาก็ยืนต่อหน้าเลยนะ ปรากฏว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนี่ยก็นิ่ง ใช้แบบอารมณ์สยบแบบความนิ่งคือเมียหลวงเขาก็แบบก็เดือดอะแต่เมียหลวงเขาก็สุภาพนะเขาไม่ได้ไปทำอะไรแบบว่าถึงขนาดแบบว่าล้มงานแต่งหรือว่าไปกระชากหรือว่าไปทำอะไรทำลายงานแต่งขนาดนั้นไม่ใช่แต่เขามาแสดงตัวเพื่อบอกว่าฉันเนี่ย ผัวคือเอ๊ะผู้ชายคนนี้ที่นั่งทำพิธีแต่งงานอยู่เนี่ยนั่นคือผัวฉันนั่นคือคนมีเจ้าของแล้วเท่านั้นเองนะเมียหลวงเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่รุนแรงนะเมื่อวานที่ฉันเห็นถือว่าเขามีสติมากๆเลยเหมือนกันแต่ส่วนผู้ชายกับเมียว่าที่เมียน้อยแล้วกันเนาะเจ้าสาวเนี่ยเจ้าสาวที่นั่งอยู่ ก็นิ่งเหมือนกันนะก็คือได้ใช้ความแบบนิ่งแล้วก็แบบงงๆแล้วก็นิ่งอยู่แต่เข้าใจว่าคงแบบในใจที่คงร้อนรุ่มคงกัดฟันเนาะกัดฟันแต่ว่าอายแขกไม่กล้าทำอะไรก็ต้องใช้ความแบบว่า ทำนิ่งๆสงบแบบไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นก็เป็นเรื่องข่าวที่กระแสที่เราเห็นกันเมื่อวานคลิปปล่อยกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะทีนี้มันก็มีที่มาแหละว่าทำไม คืองานนี้เนี่ย แม่สามีนะคะแม่สามีแม่ย่านะพาแม่ลูกสะใภ้ไปบุกงานแต่งก็เลยได้รับฉายาว่าเป็น ลูกสะใภ้มากๆเลยเนาะก็เลยได้รับฉายาแล้วแม่ตัวเองเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเขาไม่ได้สนับสนุนนะว่าให้ลูกชายตัวเองเนี่ย ไปมีเขาเรียกว่าไปทำพฤติกรรมเรื่องแบบนี้เรื่องชู้สาวแม่เขาบอกว่าเขาเคยระแคะระคายเคยเตือนมาหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็แต่งงานกับลูกสะใภ้คนนี้แต่งงานมาหลายปีแล้วแล้วก็ก่อนที่จะสอบติดราชการเมื่อปี 2555 แล้วก็ลูกแม่ตัวเองก็เคย เตือนมาหลายครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำคล้ายๆว่าพฤติกรรมแบบนี้นะแต่สุดท้ายลูกก็ไม่ได้ฟังนะคะไม่ได้เชื่อฟังแม่แล้วก็แอบมาแต่งงานแล้วแม่ก็ไม่รู้ด้วยพอแม่รู้ปุ๊บเนี่ยพาลูกสะใภ้บุกงานแต่งเลยแล้วคุณแม่ก็ให้ข้อคิดด้วยนะแม่สามีฝากบอกว่าอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ถึงผู้หญิงทุกคนว่า ให้ดูให้ดีๆหากรู้ว่ามีผู้ชายมีครอบครัวแล้วก็อย่าไปทำลายครอบครัวคนอื่นเขานี่คำคมฝากมาจากแม่สามีแม่ผัวแห่งชาตินะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่าฝากผู้หญิงทุกคนให้ดูก่อนนะว่าเขามีลูกมีผัวไหมถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วก็อย่าทำลายครอบครัวเขาเลยอะไรประมาณนั้นเนาะอันนั้นแหละก็ถึงบอกว่า เป็นเรื่องของโลกสองใบอะโลกสองใบ นายเรากับนายสองคนหรือเปล่าโลกสองใบกับผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิง อันมีโลกสองใบ Facebook หนึ่งสำหรับสาธารณะคุยกับลูกกับเมียได้อีกเฟซหนึ่งไว้สำหรับแท็กหาผู้หญิงนะแท็กหาผู้หญิงลง Facebook ทุกครั้งแท็กหาผู้หญิงทุกครั้งผู้หญิงก็แท็กหาผู้ชายทุกครั้งเหมือนกันแท็กคือรู้กันสองคนนั่นแหละนะโพสต์รู้กันสองคนมีโลกสองใบนะคะ ประมาณว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้อะไรประมาณนั้นแหละเนาะแล้วนอกจากนี้หลังจากนั้นหลังที่ เกิดเหตุนะคะก็ผู้ชายเขาก็บอกว่าให้กลับไปเป็นแขกที่ไม่รับเชิญมาให้กลับไปก่อนกลับไปอะไรประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็มีการแบบโพสต์ Facebook ออกมาว่าโพสต์ Facebook ส่วนตัวมาบอกว่าตัวเองเนี่ยยอมรับผิดคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับผู้หญิงเอาละสิขอโทษทุกคนด้วยครับผมผิดเองคนเดียวอีกฝ่ายไม่รู้เรื่องเลยด้วยสักนิดครับมันเป็นลักษณะการปกป้องผู้หญิง ลักษณะการพูดแบบนี้คือหนึ่งผมผิดคนเดียวจะด่าก็ด่าผมโทษก็โทษผมจะลงโทษก็ลงโทษผมคนเดียวแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่เกี่ยวเจ้าสาวเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเอาละสิพอพูดแบบนี้ปุ๊บไงคะทัวร์ลงสบายทัวร์ลงเลยค่ะนะคะไม่รู้ทัวร์ในประเทศต่างประเทศลงหมดเลยนะคะคือลักษณะเป็นการปกป้องเมียน้อยนะไม่มีใครสนับสนุนว่าให้คนมีเมียน้อยนะคะนะก็เลยนี่ก็เลยว่าโดนลงทัวร์ลงเต็มไปหมดเลยนะคะถึงแม้ว่าจะมาออกมาขอโทษขอโพยก็ตามแต่สุดท้ายก็สังคมก็ลงโทษด้วยการทัวร์มาลงทัวร์มาย่ำทัวร์มาลงหมดเลยเพราะว่าอะไรไปปกป้องลักษณะเป็นลักษณะการปกป้องเมียน้อยนะ ทีนี้มาดูต่อมาว่า ผู้ชายนะคะ แล้วผู้ชายนะผู้หญิงเนี่ยเมียหลวงเนี่ยเขาทำอะไรกับ สามีเขาได้บ้างแล้วก็เขาก็จะทำอะไรกับผู้หญิงที่เป็นว่าที่เมียน้อยเนี่ยหรือเจ้าสาวคนนี้ได้บ้างนะคะมาดูข้อกฎหมายกันละกันเนาะ ว่าข้อกฎหมายมีอะไรบ้างทีนี้เหตุแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่านะมันเป็นเหตุของการฟ้องหย่าได้ไหมถ้าเรามองว่าผู้หญิงบอกว่าเมียหลวงบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วไอ้ผัวชั่วฉันไม่เอาแล้วมันเลวมันชั่วไปอยู่ด้วยกันซะเลยแบบนี้ก็เป็นเหตุของการฟ้องหย่าได้แต่เคสเมียหลวงเคสนี้ไม่ฟ้องหย่าเพราะอะไรเพราะมีลูกสองคนแล้วพ่อและผู้ชายเป็นตำรวจเราสามารถใช้สิทธิ์ เนื่องจากว่าลูกเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ของพ่อได้ ใช้สิทธิ์ของพ่อได้เนื่องจากว่าใช้สิทธิ์ข้าราชการไงเขาก็เลยไม่หย่าเพราะอะไรเขาก็ยังรักของเขาอยู่ถ้าเขาไม่รักเขาคงไม่ไปตามงานแต่งหรอกถ้าเขาไม่รักเขาคงไม่ไปตามตื้อกลับมาหรือว่าคงไม่บุกไปถึงงานแต่งหรอกคงปล่อยไปเลยอะไรประมาณนั้นแหละแสดงว่าเขายังรักอยู่เขาก็เลยไม่ต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องผู้ชายไม่ใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้อง ฟ้องหย่านะคะเขาบอกว่าเขาจะใช้สิทธิ์ในการฟ้องชู้ ฟ้องชู้คือเรียกค่าทดแทนเรียกค่าเสียหายจากหญิงชู้แล้วก็เรียกค่าทดแทนเรียกว่าค่าสึกหรอแล้วกันค่าสึกหรอคือยืมผัวตัวเองไปใช้ ใช้หรือยังไม่รู้ใช้หรือยังไม่ใช้ก็ไม่รู้แต่มันเป็นค่าเสื่อมค่าสึกหรอสามารถเรียกได้นะตรงนี้เนี่ยสามารถฟ้องเรียกได้ปกติแล้วเนี่ยการที่ผู้ชายนะไปยกย่องหญิงอื่นเป็นเมียอีกคนเป็นภรรยาอีกคนนึงเนี่ยต้องเป็นการแสดงตนในเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะแล้วก็พาออกงานสังคมแล้วก็พาไป เขาเรียกว่าออกงานสังคมกันบ่อยๆแต่อันนี้มันไม่ต้องหรอกค่ะมันชัดเจนเลยมันชัดๆเลยไม่ได้ต้องออกงานสังคมคนอื่นหรอกงานสังคมตัวเองนั่นแหละคืองานแต่งตัวเองก็คืองานแต่งตัวเองนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมันชัดเจนปฏิเสธไม่ได้เพราะนี่คุณถือว่าในงานแต่งก็มีคนมา เยอะแยะมากมายมีคนมาแสดงความยินดีเยอะแยะมากมายถามว่าดีไม่ดีในนั้นน่ะมีผู้บังคับบัญชาหรือเปล่านะมีผู้บังคับบัญชามาด้วยหรือเปล่าโดนด้วยไหมเพราะว่าเนื่องจากว่าตำรวจนะคะตอนนี้ก็ต้องมีการเรียกสอบจากจเรตำรวจแต่ตอนนี้ยังไม่มีการสอบวินัยเพราะว่าอะไรเมียหลวงยังไม่มีการไปร้องขอร้องเรียนมาถ้าเมียหลวงเขาไปร้องเรียนร้องขอมาจเรตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบมีสิทธิ์ออกจากราชการได้ทันทีเหมือนกันนะคะทีนี้ต้องดูท่าทีเมียหลวงเขาก่อนว่าเขาอยากให้ผัวออกจากราชการหรือเปล่านะหรือว่าอยากจะได้ฟ้องเมียน้อยอย่างเดียวคิดค่าสึกหรอค่าเสียหายอย่างเดียวอย่างนี้หรือเปล่านะเราต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ เคสนี้เนี่ยเมียหลวงตามที่ข่าวได้มาเนี่ยเมียหลวงเขาเตรียมนะทนายฟ้องยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายจากหญิงชู้แล้วนะฟ้องชู้เรียกค่าเสียหายเรียกค่าทดแทนเนื่องจากว่าเอาผัวเขาเนี่ยไปเปิดตัวในงานแต่งงานไม่ได้เปิดงานสังคมคนอื่นนะสังคมตัวเองรับรู้ตั้งแต่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงรู้หมดเนี่ยทำให้เขาเสียชื่อทำให้เขาเสียหายนะเขามีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายเรียกค่าทดแทนจากหญิงชู้หรือว่าเจ้าสาวคนนี้ได้ นะเจ้าสาวคนนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะ ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายสามารถที่จะฟ้องได้นะคะนี่แหละค่ะปัญหาเรื่องแบบ ปัญหาครอบครัวปัญหาโลกแตกนะคะแต่มันมีมุมกลับกันหลายคนอาจจะถามมาว่าเฮ้ยแล้วผู้ชายอ่ะเขาไม่เอาเมียหลวงแล้วอ่ะเขาอยากจะเลิกกับเมียหลวงก็อยากจะหย่าก็เขาไม่เอาเมียหลวงแล้วไงก็ถึงต้องไปแต่งงานกับเมียน้อยไงอะไรอย่างเงี้ยอ้าวถามว่าแบบเนี้ยทำฟ้องได้ไหมนะผัวเนี่ยผู้ชายเนี่ยตำรวจคนนี้จะฟ้องหย่าเมียได้ไหมนะตามกฎหมายไม่สามารถทำได้นะจ๊ะทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะเมียหลวงเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะจะฟ้องเขาโดยที่ตัวเองไม่รักเขา ตำรวจเนี่ยไม่รักเมียหลวงแล้วจะฟ้องว่าไม่อยากอยู่กับเมียหลวงแล้วอยากอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ฉันแต่งงานใหม่แล้วฉันอยากเลิกกับเธอเพราะฉันไม่รักเธอแล้วแบบนี้เป็นการเหตุหย่าได้ไหมไม่ได้นะฟ้องไม่ได้ฟ้องไม่ได้จริงๆนะคะไม่ใช่เหตุการฟ้องเพราะว่า เมียหลวงเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะถ้าเมียหลวงก็ทำอะไรผิดเข้าเหตุหย่า10 กว่า 12 เหตุเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย 12 เหตุเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 เนี่ย 12 เหตุเนี่ยถ้าเมียหลวงทำผิดสักข้อหนึ่งเนี่ยฝ่ายผู้ชายสามารถฟ้องได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าเหตุหย่าทั้ง 12 เหตุนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 เนี่ยก็ไม่สามารถฟ้องหย่าเมียหลวงได้นะจ๊ะถึงอยากจะเลิกไม่รักกันแล้วอยากจะหย่าก็หย่าไม่ได้นะจ๊ะต้องอยู่ต่อ <laughs> ต้องอยู่ต่อไปนะคะแต่เมียหลวงเนี่ยเขามีสิทธิ์จะฟ้องหย่าได้แต่เขาไม่ฟ้องเพราะอะไรเพราะเขายังอยากจะใช้สิทธิ์อยู่ใช้สิทธิ์อะไร <laughs> ใช้สิทธิ์ ข้าราชการในการรักษาพยาบาลใช้สิทธิ์ในโน่นนี่นั่นอะไรในครอบครัวได้นะแบบนี้แหละถึงบอกฝากเอาไว้ด้วยสำหรับคนที่แบบมีปัญหาครอบครัวนะปรึกษาได้นะจ๊ะใครมีปัญหาคำถามก็ฝากได้เหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวจะตอบคำให้ทุกคำถามเลยนะ รักเมียหลวงห่วงเมียน้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอทานน้ำก่อนนะ มันมีเยอะแยะมากมายกฎหมายครอบครัวเนี่ยใครอยากรู้อะไรสอบถามมาแล้วกันเนาะ ไหนดูซิ ขายทิ้งอ๋อบอกพี่โดบอกให้ขายทิ้งมันไม่ใช้ได้แล้วพี่โดไม่ต้องขายทิ้งแล้วนะขายไม่ได้ <laughs> ไม่มีใช้แล้วนะคะสารคามอ่านแล้วนะจ๊ะ สุพรรณบุรีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่สภาก็เบื่อการประท้วงของ3คนนั้นไม่รู้ใครประท้วงใครไม่ได้ดูเหมือนกันเล่าให้ฟังด้วยนะจ๊ะฉะเชิงเทราชัดเจนจ้าสวัสดีค่ะทนายกุ้งสวัสดีค่ะเมื่อวานนี้นะคนที่แบบว่าเมื่อวานที่ดูบนรถนะที่ระหว่างนั่งรถมากระโดกกระเดกกระโดกกระเดกเนี่ย <laughs> แต่ก็เมื่อวานตอบคำถามใครที่ inbox มาแล้วตอบยังไม่ครบเดี๋ยวจะไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะจ๊ะใครที่ได้คำตอบไปแล้วนะถ้ายังไม่แบบยังจะอยากจะถามเพิ่มก็ถามกลับมาได้นะจ๊ะหรือใครที่ยังแบบยังไม่ตอบให้เดี๋ยวกลับไปตอบให้มันค่อยๆไล่ๆกันนะไล่ๆตอบดูทีละคนละคนเพราะมันเยอะมากบางคนมาเป็นอัลบั้มเลยจ้ะมาเป็นอัลบั้มจริงๆโอ้โหยังกระส่งมาทั้งสำนวนเนี่ยน่ามาถามทนายนี่เหมือนส่งมาทั้งสำนวนเลยนะมีทั้งอะไรนะมีทั้งภาพถ่ายทั้งเอกสารโอ้เยอะแยะไปหมดเลยแบบนี้เชิญสำนักงานดีกว่านะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่านให้จะตอบให้ทุกคนแหละเนาะไม่เป็นไรใจเย็นๆนะจ๊ะ ใครก็มีกันเมียน้อยแต่จับไม่ได้กันเองมันก็มีเยอะแหละแต่ว่าการที่จะมีเมียน้อยเนี่ยคุณต้องดูแลเมียหลวงให้ดีสิอย่าปล่อยให้เขาไม่ใส่ใจเขาไม่ดูแลเขาอย่างเงี้ยมันก็บ้านมันก็เป็นเรื่องอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ใจเขาเราดูแลเขาเลี้ยงดูเขาให้ดีนะให้ดีกว่าเมียน้อยนะไม่ใช่เลี้ยงดูเมียน้อยดีกว่าเมียหลวงแบบนี้ก็เป็นเรื่องถ้าเกิดดูแลเราดีให้เงินทองเราพอใช้ให้กินดีอยู่ดี เห็นไหมคะกินดีอยู่ดีแบบนี้ไม่มีปัญหาเมียหลวงก็ไม่เป็นไรหลับตาข้างนึงก็ได้แต่อันเนี้ยมันหยามหน้ากันเกินไปหยามหน้าเมียหลวงเกินไปเพราะอะไรนอนอยู่กับฉันดีๆอ่ะ นอนอยู่กับดีๆอ่ะพอหลังเที่ยงคืนปุ๊บบอกลุกตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นมาบอกจะไปเข้าเวรเอ้าซะอย่างนั้น <laughs> บอกไปเข้าเวรซะอย่างนั้นปรากฏว่ากลายไปอยู่งานแต่งงานอย่างเงี้ยเมียหลวงเขาก็ช้ำใจสิเนาะ ค่ะ แล้วมันอยู่ที่ไหนบ้านออะไรอ่ะตอจประจานตำรวจเลยโอ้ยแค่นี้เขาก็ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนแล้วไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนแล้วเพราะอะไรมันก็แบบน่าจะแบบดังไปทั้งหมู่บ้านอ่ะนะดังไปทั้งตำบลทั้งอำเภอแล้วป่านนี้เนี่ยเนาะ พระสำรวมดีจังเมื่อวานนี้พระนิ่งนี่ฉันดูคลิปหลายรอบนะพระนิ่งมากๆอาจจะมีงงๆบ้างมองโยมอะไรของโยมโยมเป็นอะไรของโยมแต่พระก็ยังไม่เลิกสวดนะได้ความสงบแล้วพระก็หันมาสวดต่อนะพระก็มีพระผู้ใหญ่แล้วก็มีพระผู้น้อยเนี่ยนั่งแบบยังได้สติสมาธิดีมากนะคือแบบก็นะจนสวดจนจบแหละเนาะ สวัสดีค่ะทนายกุ้งสวัสดีค่ะนะคะหมายเลขหนึ่งขอบคุณนะคะหัวใจเมียหลวงเอามาลงคลิปประจานจะมีความผิดไหมก็เขาใช้สิทธิ์ของเขาอะนะส่วนใหญ่ก็เมียหลวงก็เขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาในการที่ปกป้องผัวของเขาแหละเนาะ ค่ะ พ่อแม่ฝ่ายเมียน้อยไม่มีศีลค่ะลูกอะไรไม่มีศีลค่ะลูกเลยไม่ได้พ่อแม่ <laughs> ก็ไม่รู้เขามีหรือไม่มีเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้เราไม่รู้อะพ่อแม่เขาเนาะอาจจะรู้หรือไม่รู้นะระหว่างเรื่องของคนสองคนเนี่ยเราไม่รู้เขาอาจจะรู้แล้วหรือเปล่าหรือไม่รู้ถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องก็แทงว่าไม่มีศีลธรรมตามที่เราว่าแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เลยอย่างเงี้ยผู้ชายทำเนียนตีเนียนไม่รู้เลยว่ามีลูกมีเมียอะไรแบบนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ตัวแต่ฝ่ายผู้หญิงเองพ่อแม่เขาไม่เกี่ยวหรอกนะน่าจะเป็นเรื่องของฝ่ายหญิงเนี่ยที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เนี่ยหรือจะแต่งงานกับผู้ชายคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะตรวจสอบก่อนไหมตรวจสอบมันสามารถตรวจสอบได้นี่นะคะ ตรวจสอบได้นี่ว่าเราจะแต่งงานกับผู้หญิงผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามีครอบครัวหรือยังมีลูกหรือยังนะถึงมีครอบครัวแล้วเลิกหรือยังแล้วมีทะเบียนโดยเฉพาะสำคัญคือมีทะเบียนสมรสหรือยังมีทะเบียนสมรสหรือเปล่าหย่าหรือยังอย่างนี้ดีกว่าหย่าหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ชายพูดถูกอ้าวนี่พวกผู้ชายคนเป็นพวกเดียวกับผู้ชายใช่ไหมผู้ชายพูดถูกอ๋อพูดถูกนี่คือรับผิดชอบคนเดียวแล้วก็ปกป้องผู้หญิงใช่ไหมหรือยังไง <laughs> ปกป้องเมียน้อยแต่ทำร้ายลูกเมียอ๋อจ้ะ นั่นน่ะสิเนาะมันไม่ได้อะมันไม่ได้นะจะทำแบบนี้มันไม่ได้คือเราต้องปกป้องเมียหลวงสิปกป้องเมียน้อยมันไม่ได้อะเนาะปกป้องเมียหลวงสิ ผมป่วยติดเตียงจะทำบัตรประชาชน แบบไหนเอาละสิทำไมล่ะป่วยติดเตียง เรามีบัตรนี่ไหมล่ะบัตรผู้พิการไหมจ๊ะ บัตรมีผู้พิการไหมอ่ะนะอันนี้เราแจ้งเราสามารถที่จะแจ้งเขต สำนักงานเขตที่เราอยู่ได้นะแจ้งเขตเลยว่าเหตุที่เราไม่ไปทำบัตรประชาชนไม่ได้เพราะอะไรนะลองไปปรึกษาที่เขตนะจ๊ะเขาน่าจะมีหนทางแก้ไขให้เนาะค่ะสวัสดีครับทนายคนเก่งสวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณทนายสวัสดีครับป่านนี้คงไม่เหลือแล้วมั้งไม่เหลือนี่คือไม่เหลืออะไรอ่ะไม่เหลือชื่อเสียงหรือไม่เหลืออะไรถ้าชื่อเสียงคงไม่เหลือแล้วแหละป่นปี้ไปหมดแล้วแหละนะบรรดาเมียนะเมียน้อยเมียน้อยทั้งหลายคู่ได้เป็นเยี่ยงอย่างถ้าไม่อยากหมดตัวแน่อ๋อ คือ ยังไงดีอ่ะมันไม่ได้หมดตัวไม่พอนะมันอับอายขายขี้หน้าเขาอะมันทั้งชีวิตเลยนะถ้าถูกฟ้องมาศาลพิพากษาว่าไปแย่งผัวชาวบ้านเขาเป็นเมียน้อยเขาเนี่ยคำพิพากษามันติดตัวเราไปตลอดเลยนะ มันมีติดตัวตลอดเลยนะถ้าเกิดไปไหนมาไหนปุ๊บนี่ไงคุณไปเป็นชู้เขาคำพิพากษามันชัดเจนว่าเป็นชู้เมียชาวบ้านเขาแบบเนี้ยนะมันก็อายขายขี้หน้าถ้าเกิดว่ามีลูกมีเต้าเกิดมาในอนาคตเนี่ยแม่ตัวเองเคยไปเป็นเมียน้อยเขาเป็นชู้โดนฟ้องมาเนี่ยลูกก็อายนะเพราะฉะนั้นก็คือต้องตรวจสอบให้ดีอย่าทำดีกว่าเพราะฉะนั้นคืออย่าทำดีกว่าตรวจเช็คให้ดีดีกว่าถ้ารู้ว่าเขามีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้วอย่าไปยุ่งดีกว่าดิฉันแนะนำอย่างนี้เนาะ มันผิดศีลธรรมมันผิดกฎหมายนะบางอย่างไม่ผิดกฎหมายแต่ผิดศีลธรรมนะคะบางคนก็ผิดทั้งศีลธรรมทั้งผิดกฎหมายนะคะก็ฝากไปตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ว่ายังไงเนี่ยโง่ไงเมียหลวง อะไรทนายรวยถ้าผัวถูกไล่ออกราชการจุดจบหมอ บางทีเขาก็ เข้าใจเมียหลวงเขาแล้วเนาะบางทีเขาก็แบบว่าด้วยความรักผัวไม่คิดว่าผัวจะทำได้อะเนาะมานอนอยู่กับเราดีๆอ้าว มันหายไปแวบเดียวมันไปเป็นเจ้าบ่าวแล้วเนี่ยมันไม่มีใครเขาทำกันนะ นะ ออกรถป้ายแดงแต่พอรับรถมาผ่อนไม่ตรงกับที่ตกลงกันไว้ตอนซื้อทำอะไรได้บ้างเปล่ามันจะมี2กรณีนะรถป้ายแดงเนี่ยรถป้ายแดงคือไม่เคยใช้มาก่อนเลยกับรถป้ายแดงที่เราไปซื้อรถที่บริษัทเขาให้ผู้บริหารมาใช้อ่ะนะรถมันเป็นรถที่เคยใช้มาแล้วรถที่มันเคยใช้มาแล้วแต่เป็นป้ายแดงนะโดยที่รถคันนั้นน่ะเอาให้ผู้บริหารบริษัทใช้เรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาขายให้เราแต่ราคามันจะลดลงมาราคาพิเศษกว่าเราต้องดูว่าเราซื้อรถแบบไหนนะเราตกลงกันไว้ยังไงถ้าแบบป้ายแดงไม่เคยมีใครใช้เลยอย่างเงี้ยถ้ามีการแบบเลขไมล์มีการแก้ไขแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องมันก็มีการแก้ไขแล้วก็ไปดำเนินคดีกับบริษัท ที่ขายได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ารถนั้นมันเคยถูกใช้มาแล้วผู้บริหารบริษัทใช้มาแล้วก็นำมาขายเป็นรถป้ายแดงใหม่นะคะแบบนี้เนี่ยก็มีถ้ามีก็มาขายป้ายแดงใหม่แบบนี้ก็จะ มีปัญหาแหละนะต้องดูเป็นกรณีไปเนาะถ้าเกิดว่าไม่ตรงตามสเปคหรือตกลงตามที่กันไว้ก็ไปฟ้องได้ใช้สิทธิตามกฎหมายได้นะจ๊ะ ค่ะก็เหมือนกรณีครูชลธีอ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องของ ครูชลธีที่เป็นคนแต่งเพลงคนแต่งเพลงนะคะคนแต่งเพลงเยอะๆเลยแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่ารุ่นลูกใช่ไหมที่เป็นคนดูแลใช่ไหมคะอันนั้นนะแล้วก็ฟ้องภรรยาก็เป็นครูปุ้มนะอยู่กาญจนบุรีหรืออะไรไม่แน่ใจอะเนาะนั่นแหละตามข่าวเขาว่าอย่างนั้นเนาะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุน้อยๆก็คอยดูแลคอยจัดการโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นลูกเป็นหลานปรากฏว่าสุดท้ายเป็นเมียนะ ค่ะสวัสดีค่ะทนายคนสวยสวัสดีค่ะ เลี้ยงได้แต่ส่วนหัวใจเราบังคับเขาไม่ได้หรอกคุณประเทศนี้มันไม่ได้มีเฉพาะคู่นี้เป็นตัวอย่างมันยังอีกเป็นล้าน คู่ที่ไม่เป็นข่าวเพราะสังคมมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว จ้ะก็ตามนั้นเนาะ ขอ12ข้อค่ะมีเหตุอะไรบ้างคะที่ฟ้องหย่าโอ้จะให้อ่านหมดเลยเหรอมันเยอะเนาะ เอาสักกี่เหตุดีอ่ะมันเยอะมากๆเลยอ่ะเอา หัวข้อ เดี๋ยว ใครที่ถามมาแป๊บนึงนะ สักครู่นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวตอบคำถามไปเรื่อยๆก่อนเนาะ12ข้อมีอะไรบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวบอกให้ ถ้าเราไปกินอาหาร ร้านร้านหนึ่งแล้วมีอาการคอแห้งมึนงงง่วงนอนเราจะเอาผิดอะไรได้บ้างอ้าวยังไงล่ะ คอแห้งมึนงงง่วงนอนมันเกิดจากอาหารหรือเกิดจากตัวเราเอง นะเกิดจากอาหารและเกิดจากตัวเราเองมันต้องดูด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดจากอาหารเราก็ฟ้องได้นะคะถ้าเกิดมันเกิดจากตัวเราเองนี่มันก็ไม่ได้นะจ๊ะอันนี้บอกว่าอาจารย์เดชาผมรักนับถือมากมากครับอ๋อจ้าเดี๋ยวบอกให้นะจ๊ะจะไปเข้าเวร เวรเข้าซะแล้วเวรเข้าซะเลยก็ไปเข้าเวรเข้าซะละ หนูกู้เงิน ในโทรศัพท์มาประมาณ 7,500 บาทแต่ตอนเขาให้ชำระเป็นเงินก้อนแรก